มือไปโดน มือไปโดน เอาใหม่ เอาใหม่ เลยไม่ได้ตอนที่เขาหัวเราะเลย
ใบไม้บอกพี่ด้าใบไม้
พี่ด้าพาน้องเดินดีๆ ด้าพาน้องเดินดีๆ
ใบไม้
น้องยิ่งดื้อเดี๋ยวน้องก็ได้ชนเสาละ
ใบไม้ลูกใบไม้
เดี๋ยวน้องได้ชนเสาแล้ว เอาพาไปไหน เอาเขาก็ได้ไปเป็นบางคำเนาะ
แม่เดี๋ยวแต่ว่าเรียกป้าป๊าเดี๋ยวคุณ
อือฮะ
เรียกพ่อไม่ออก
มันรกลูก มันรก
ออกมาน้องคุณ
เขายังไม่ทำความสะอาด มันชอบไปดูวัวตรงนั้นใช่ไหม หมอกไปเลย โอ้ย
ปกติเปิดเปิดเทอมได้ก็รกเหมือนเดิมเพราะเขาไม่ใช้ตรงนี้มันก็ไม่มีคนเปิด
เสียดายเนาะงบประมาณ
นี่ถ้าเกิดก่อเป็นห้องครูยังได้พักเนาะป้าตุ๋ยก่อเป็นห้องเหมือนห้องแถวอ่ะครูเนี่ยได้ได้สามห้องให้ครูเป็นห้องพักครูไป
ขำ อืม เห็นในที่โรงเรียนหลายๆที่ที่โรงเรียนเขาทำเป็นมุมโน่นนี่มัน แต่ก่อนในโรงเรียนแม่กระเตนนะ โบราณที่สุด พี่โบเข้าไปข้างในหรือยังวันนั้นยายเข้าไปข้างใน
งอหนูหนูไม่ได้เข้า
โหเป็นเขาจัดเป็นหมวดหมู่เป็นเป็นอาคารเป็นอะไรนะ ไม่เหมือนเดิมนะเขาพัฒนาการมากเลย ไม่เหมือนโรงเรียนเราเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารแหละ
อืมเขาจะเน้นไปทางไหนนะ
ไม่รู้ ตอนนี้ยังมองไม่ออกเลย
ถ้าป่าอันนี้ขอแล้วขออีก
ได้
ไม่เสร็จสักที
ได้เกือบแสนแล้วมั้งครึ่งครึ่งแสนแล้ว
สามสามรอบเหรอ
ยังไม่เอาละ พอละ โอ้ยเกือบโดนเสาตะกี้พี่โบ
รอบสองคนก็บ่นแล้วไดรอบสาม
พอแล้ว นักเรียนพี่โบนักเรียนโรงเรียนเหลืออยู่แค่ร้อยเก้าสิบเก้าคนทั้งโรงเรียน
เหลือกี่คน
ร้อยเก้าสิบเก้า
มันออกเยอะอยู่มันไปโรงเรียนกีฬากันเด็กรุ่นไอ้โฟมอ่ะมันไปโรงเรียนกีฬา
เดี๋ยวนี้นะอาคารเรียนล้นเลยครูก็ล้นอัตอัตราเต็มมาก
เด็กน้อย
เด็กเขาก็เนาะ
เขาก็จะไม่เหลือถึงป หกกว่าต่อไป
ยุบอย่างเดียว
แต่อาคารมันมันเยอะแต่เด็กมันน้อย
โอ้ยเดี๋ยวหัวทิ่มกัน น้องคุณ ด้าด้าด้าไม่ต้องวิ่งตามน้อง เดี๋ยวน้องจะว่าเขี้ยวน้อง ปล่อยน้องวิ่งตอนปล่อยน้องวิ่งที่ด้านยืนเฉยๆลูกดูท่าทางจะเอาไม่อยู่แล้วนะ <laughs> ล้อหมุน
มันก็ไปให้เขาไล่น่ะ
พี่ได้อยู่เฉยๆพี่ได้อยู่เฉยๆ พี่กูกลัวน้องแล้วนะ
น่ะมันก็ไปดึงให้เขาไล่เห็นไหมน่ะ
พี่กลัวน้องตะกี้โดนโดนโดนน็อกฟันทั้ง เอาดูถ้าไม่ร้องไห้ไม่ใช่คุณคุณ
เผลอไม่ได้เผลอแล้ววิ่งไป แล้วว่าปิดแล้วทำไมไปได้
อืม อุ้ย
น่ะเดี๋ยวก็โดนเหลี่ยม อืมเหนื่อยนะ
อ้าวเหนื่อยแล้ว
หมอบนี้
เหนื่อยละ อ่ะตามเข้าไป เดินจะเป๋แล้วนะ เอาไป
ไปเกิดประตูไม่อยู่ทำไงไปนั่งอยู่คนเดียวอยู่ติเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย โอ้ยคุณมันจะโดนเหลี่ยม เรียกพี่ด้าดิเรียกพี่ด้า เล่นกับใครเนี่ยหืม หาย